suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เหยี่ยวข่าว
สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านที่ติดตามช่อง suriya bungwiset YouTube Channel ทุกท่านครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองกันทุกๆ ท่านครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญ จังหวัดสุรินทร์ สามารถตรวจยึดไม้ประดู่ได้หนึ่งท่อน ส่วนผู้ที่กระทำความผิดนั้นหลบหนีไปได้ ไปติดตามรายละเอียดของข่าวกันเลยครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญจังหวัดสุรินทร์ตรวจยึดไม้ประดู่หนึ่งท่อน ปริมาตร 0.670 ลูกบาศก์เมตร คิดค่าเสียหายของรัฐ 23,450 บาท เลื่อยตัดหนึ่งปื้น ล้อเข็นหนึ่งคัน เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหา ผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้ พุทธศักราช 2484 ผิดตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ พ.ศ. 2507 ผิดตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พ.ศ. 2562 พฤติการณ์เจ้าหน้าที่สนธิกำลังลาดตระเวนและดักซุ่ม เพื่อป้องกันและปราบปรามการลักลอบทำลายทรัพยากรป่าไม้ในพื้นที่ และการทำผิดเงื่อนไขชายแดนในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญ ทับซ้อนป่าสงวนแห่งชาติ ป่าฝั่งซ้ายห้วยทับทันแปลงที่ 3 ได้ดักซุ่มบริเวณป่าทิศใต้บ้านหนองกระทม ตำบลด่าน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ เวลาประมาณ 2 นาฬิกา 30 นาที เจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงต้นไม้ล้มจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ตรงจุดดักซุ่มจึงได้ออกติดตามตามเสียงดังกล่าว พบแสงไฟส่องสว่างและกลุ่มบุคคล 3-4 คน เจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเพื่อทำการจับกุม กลุ่มบุคคลดังกล่าวได้วิ่งหลบหนีไปคนละทิศละทาง เจ้าหน้าที่ได้วิ่งไล่ติดตาม แต่ไม่สามารถจับกุมตัวผู้กระทำผิดได้ เหตุเกิดบริเวณป่าทิศใต้บ้านหนองกระทม ตำบลด่าน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญ ทับซ้อนเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าฝั่งซ้ายห้วยทับทันแปลงที่ 3 เจ้าหน้าที่ได้ทำบันทึกตรวจยึด ส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกาบเชิง อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ เพื่อติดตามตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษตามกฎหมายต่อไป ส่วนของกลางและอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิด เก็บรักษาไว้ยังที่ทำการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญ ตามระเบียบข้อกฎหมายการเก็บรักษาของกลาง
ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆ เพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์